ฮัลโหล สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับน้องหล้านะจ๊ะ ดนๆเทื่อสิมาพ้อกัน จั่งใดก็อย่าฟ้าวลืมน้องหล้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหล้าคือเก่าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องหล้าคือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้น้องหล้ากะสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่สวนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้น้องหล้าก็บ่ค่อยลงคลิปมาหลายมื้อเติบแล้วนะทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องหล้าก็เลยสิพาทุกคนลงสวนสตรอเบอรี่ทุกคนเนาะ เฮาก็สิมาเบิ่งสวนสตรอเบอรี่และก็เบิ่งสวนผักอยู่หลังบ้านทุกคน อันนี้ก็เป็นหลังบ้านที่ของพี่น้องอยู่ที่เมืองท่าแตงทุกคน เพราะว่าน้องหล้าย้ายบ่อนใหม่แล้วเนาะ น้องหล้ามาเฮ็ดเวียกนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เลยมีเวลาแหน่จักหน่อยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าเนาะ อ่ะ ส่วนอยู่ทางนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบสดชื่นขนาดทุกคน อากาศเย็นๆนะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้น้องหล้าก็สิพาทุกคนมาชมสวนผักสวนหมี่เนาะ ไปเบิ่งสวนสตรอเบอรี่ของเพิ่นนะทุกคน เดี๋ยวน้องหล้าก็สิพาทุกคนไปเลย อ่ะ ตอนนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปนำกันเลยเนาะ ไปพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือขมนะทุกคน กินกับลาบกับก้อยดีๆทุกคน เดี๋ยวน้องหล้าสิพาทุกคนย่างเลาะสวนเนาะ ทางพุ้นก็จะเป็นหมากอึทุกคนเนาะ ทางนี้ป้าหมากอึก็มีทุกคน บรรยากาศเนาะ จะมีผักหอมผักหยังนะทุกคน มีหลายๆอย่างเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งสวนสตรอเบอรี่กัน แต่ว่านี่จะเป็นมังกรเด้อ กกมังกรนะทุกคน แต่ว่ายังบ่ทันเป็นหมากเทื่อเนาะ มีแต่กก เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาก็สิพาทุกคนมาเบิ่งมะเขือยาวทุกคน โอ้โห ทุกคนเคยเห็นบ่ มะเขือยาวทุกคน กำลังเป็นหมากเนาะ เติบโตนี่ อันนี้เป็นแบบยาวขนาดเลยนะทุกคน ว้าว ทุกคนจ๋า หลายอีหลีนะ คนมันกำลังเป็นเนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพา นี่ อันนี้แฮงยาวทุกคน เดี๋ยวฮอดสวนสตรอเบอรี่จะสิพาทุกคนเบิ่งสตรอเบอรี่เด้อ เดี๋ยวอื่นเฮาสิพาทุกคนเบิ่งมะเขือยาวก่อนทุกคน ทางนี้นี่อุดมสมบูรณ์ขนาดเด้อ ทางท่าแตงพี่น้อง หมากอีหยังก็มีบักหลายๆหนึ่ง ปลูกสตรอเบอรี่ยังได้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งสวนก่อน นี่จะเป็นภาพบรรยากาศแถวนี้เนาะ มีภูมีผานะทุกคน มีสวนหลายๆอย่างเลย ป๊าด ใบหมากอึ ยอดหมากอึ พี่น้อง นี่คือหมากอึเด้อ ใส่แกงหน่อไม้นะทุกคน หมากอึกำลังดี กำลังงามเลย ยอดมันหลายๆทุกคน มันกำลังเป็นดอกเป็นหยังนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นดอกอ่าดาวเรืองนะทุกคน ในเฮาฮอดสวนสตรอเบอรี่แล้ว จักมันสิมีหมากหรือบ่ทุกคน นี่ก็สตรอเบอรี่เด้อ ทางนั้นจะเป็นสวนหญ้าเนาะ นี่เป็นสวนสตรอเบอรี่ของเพิ่นทุกคน เพิ่นก็ปลูกหลายอยู่เนาะ นี่ทุกคน เดี๋ยวน้องหล้าสิพาทุกคนเบิ่งว่ามีหมากหรือบ่เนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเลาะ บ่มีฮอดหมาก เพราะว่ามื้อ มื้อวานนี้น้องหล้าเข้ามาเก็บทุกคน มันเบิดแล้ว เพราะทางนั้นก็จะเป็นสวนสตรอเบอรี่คือกันเนาะ กำลังปลูกใหม่ๆทุกคน กำลังลงใหม่ อันนี้จะ แต่อันนี้มันจะเกิดหลายแล้วมันปงหลายแหละ อ๋อ เราเบิ่งหอยทาก หอย หอย ยังบ่ทันเป็นหมากเทื่อเนาะทุกคน สตรอเบอรี่ยังบ่ทันเป็นหมากเด้อ มันก็ นี่ทุกคน อันนี้แหละ ยังบ่ทันเป็นหมากเนาะ ถ้าเป็นหมากน้องหล้าสิให้ทุกคนเบิ่ง สตรอเบอรี่ยังบ่ทันเป็นหมากเทื่อทุกคนนี่ ทางนั้นก็จะเป็นสวนหญ้าอีหยังแหละทุกคน สวนหญ้าสวนหยังเนาะ สวนสตรอเบอรี่นำ นี่คือหมากส้มโอเด้อ เบิ่งเอา หมากส้มโออยู่เทิงพุ่น เดี๋ยวสิพาเลาะสวนสตรอเบอรี่ก่อน สวนแบบอุดมสมบูรณ์ขนาดนะทุกคนทางนี้เนาะ เขาเจ้าจะปลูกหยังก็เกิดนะ เพราะมันเป็นบรรยากาศ อากาศมันเย็นหลาย ย้านมีบงนะทุกคน สตรอเบอรี่บ่เป็นหมาก น้องมังอึ มังอึกำลังสิเป็นหมากเนาะ มีดอกหลายหลาย มันเป็นดอกตะเวน ดอกดาวเรืองนี่แหละ มันจะเป็นดอกดาวเรืองทุกคน อืม สวยงามมากเลย นี่ทุกคน เดี๋ยวน้องหล้าสิพาทุกคนเบิ่งสวนสตรอเบอรี่แล้ว แล้วก็สิพาทุกคนไปชมบรรยากาศทางนอกอีกเนาะ มันมีดอกไม้หลายชนิดเลยทุกคน ทางนั้นเป็นสวนสตรอเบอรี่เด้อ นี่ดอก เราเบิ่งมะเขือยาวก่อน ป๊าดทุกคน มะเขือ มะเขือนี้มันกำลังที่เป็นใหม่นะทุกคน อันนี้เนาะ อันนี้มันเป็นแล้ว มันยาวแล้วทุกคน ผลมันนั่งหอดดินพุ่นนะ หลายขนาดเลยทุกคนนะ เบิ่งเอา โอ้ พอมันลายเนาะ เป็นใหม่ๆก็หลายหลายทุกคน นี่ก็จะเป็นผัก ผักหยังแหละ น้องหล้าบ่รู้ชื่อมัน กินได้นะ กินกับแกงหน่อไม้แซ่บ ภายในสวนของเพิ่นทุกคน โพนมักอึอยู่พุ่นมันหอยแองแรงอยู่ ทางนั้นก็จะเป็นผาภูผานะทุกคนเนาะ มันเป็นกกลำไย ธรรมศาสตร์แบบงามขนาดเลยนะทุกคน น้องลามักแฮงทางนี้เนาะ เพราะมันจะเย็น เดี๋ยวน้องลาสิพาทุกคนไปชมว่านี่กกอีหยัง กกอีหยังทุกคน ทุกคนฮู้บ่ คอมเมนต์ได้เด้อ ว่ามันกกอีหยังนี่ น้องลาบ่ฮู้เลยว่ากกอีหยังอันนี้นี่ คือความจริง แต่ว่าเห็นเขาเจ้ากินอยู่เนาะ แต่แต่แต่ กกมังกร โอเคทุกคน ตอนนี้น้องหลาก็สิพาทุกคน อ่า เบิ่งสวนสตรอเบอรี่เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวน้องหลาสิพาทุกคนไปเบิ่งสวนดอกไม้เนาะ เดี๋ยวเราก็สิจบคลิปไปเลยเนาะ ไป ไปเบิ่งสวนดอกไม้นำกัน มาเบิ่งมังอึมันกำลังสิใหญ่ทุกคน มันกำลังเป็นเนาะ มันกำลังออกจากดอกของมัน เป็นอยู่หน้าเลยนะ นี่ก็แม่น เดี๋ยวเราสิพาทุกคนเบิ่งสวนดอกไม้กันเลยเนาะ โอ้ย ดอกไม้อีหยังเนี่ย มันสิเป็นดอกเลยทุกคน ดอกไม้หลายอีหลี ดอกไม้หลายชนิดเลย ซึ่งน้องหลาบ่ฮู้ชื่อมันเด้อ นี่ก็งามนะทุกคน แต่ว่าเขานิยมปลูกกันนะ น้องหลาบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าชื่อมันหยังเนาะ ดอกไม้หลายหลายทุกคน เบิ่งเอา โอ้ ตัวนั้นเป็นดอกแล้ว มีหลายขนาดดอกไม้เนาะ นี่เป็นสวนดอกไม้ของเขาเจ้าที่ปลูกไว้หน้าเรือนหน้าศาลทุกคน พู้นดอกไม้ อู้ ตัวนั้นเป็นดอกแล้ว สวยงามเลย เบิ่งเอาทุกคน จะมีทั้งดอกอีหยังแหน่ มันหลายอีหลี แต่ดอกอีหยังบ่ฮู้ พาทุกคนชมนี่แหละ แต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยเด้อสิบอก นี่นะสวนดอกไม้เนาะ มีดอก แต่ดอกอีหยังเขาเอิ้นดอกเก้าโมงบ่ ว้าว บรรยากาศหน้าเรือนก็สิประมาณนี้ทุกคน ต้นไม้หลายอีหลีเนาะ เขาเจ้าปลูกแถวนี้นะ สวนดอกไม้ก็เต็มเลย ดอกไม้เต็มบ้านเต็มเฮือนเลยเนาะ เบิ่งสวนดอกไม้กันทุกคน มีหลายดอกขนาดเนาะ ซึ่งน้องหล้าบ่ฮู้ชื่อมันเด้อว่าเขาเอิ้นอิหยังแหน่ โอ้ย เป็นดอกเศรษฐีเนาะ เบิ่งทุกคน มีดอกงามขนาดเลย น้องหล้าบ่ฮู้ชื่อมัน เขาเอิ้นว่าหยัง นี่ดอกนี่งามงามแฮง น้องหล้ามัก อันนี้เขาจะเอาใบมันนี่ไปปลูกทุกคนนี่ ลิเอาใบมันไปปลูกก็ได้ อ๋อ สวนดอกไม้ ยังมีหลายนะทุกคน แต่ว่าน้องหล้าสิพาทุกคนเบิ่งแค่เท่านี้เนาะ และเฮากะสิขอโต โอเคทุกคน ตอนนี้น้องหล้าก็พาทุกคนไปเบิ่งสวนสตรอเบอรี่กับสวนดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวน้องหล้ากะสิขอโตไว้ส่ำนี้เด้อ สำหรับคลิปนี้น้องหล้ากะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ถ้าไผที่เข้าเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องหล้าด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้น้องหล้าแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหล้าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แล้วมื้อนี้น้องหล้ากะสิขอตัวไปก่อน เดี๋ยวเฮาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย.